บ้านนาแชร์ข่าวสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เปิดให้โหลดแล้วสำหรับผู้ที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยานะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ รับเงินเยียวยาม.33 ทั้งนายจ้างและลูกจ้าง โหลดแบบฟอร์มกรอกข้อมูลยืนยันทบทวนสิทธิ์นะคะ ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2564 เฉพาะผู้ได้รับสถานะไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ใช้บัตรประชาชนที่มีเลข 13 หลักสำหรับเงื่อนไขผู้ที่สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์มีดังนี้นะคะม.33 ผู้ประกันตนที่อยู่กิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ 29 จังหวัด เยียวยาใน 9 ประเภทกิจการ ให้ผู้ยื่นแบบคำขอทบทวนสิทธิเยียวยากรอกแบบฟอร์ม ลงลายมือชื่อ ระบุเลขบัตรประชาชนให้ชัดเจน หรือแนบสำเนาบัตรประชาชน พร้อมแนบเอกสารที่เกี่ยวข้อง หลักฐานการยื่นทบทวนสิทธิ์ม.33 นำแบบฟอร์มที่กรอกครบถ้วนแล้วไปยื่นได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่ง ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2564 นะคะ ส่วนลิงก์เดี๋ยวแอดจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะคะ